สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีเจ้า
จะเฮ็ดหยังกินเค็มเนี่ย
ค่อยก็หาแนวฮ้อนๆหน่อยเนาะค่อยหนาว <laughs> พี่น้อง หนาวหนาวแม่13 องศาเด้อพี่น้อง มุกดาหาร 13 องศา โอ้ย จะตายอยู่แล้วเนี่ย ก็เลยหาแนวฮ้อนๆให้กินนี่เห็นบ่เนี่ย ต้มเส้นข้าวเปียกเห็นบ่พี่น้อง
ไข่ตวดตวด
ที่โทษแซ่บแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ยอยากกินหลายมื้อแล้วล่ะแต่ฮักก็ได้เฮ็ดกินนี่มันก้อนเลือดข่อยคน ต้องใส่กระดูกหมูเด้อพี่น้อง
วัตถุดิบเพิ่นพี่น้อง จักหยังบ่หยัง กินน้ำแม่ครัวมนเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ข่อยละสั่น ข่อยหนาวเด้ ข่อยบ่เคยพ้ออากาศหนาวมาแบบนี้หลายสิบปีแล้วนะบอกตรงๆเลยบ่ได้เว้าขี้ตัวขี้คุย
อยู่ระยองบ่หนาวเที่ย
มันหนาวอยู่แต่ว่ามันอากาศเย็นซื่อๆที่โทษเหม็นเพียงอันนี้ <laughs> ก็จะมาสูนแท้ ใส่ซอสพริกเด้อ อันนี้พริกเจียวเด้อพี่น้อง ที่โทษคักปานหยัง มักพริกไทยเด้อพี่น้อง ใส่กระเทียมเจียวเด้อพี่น้อง ใส่อีกใส่แล้วก็ใส่อีก ใส่ซอสแม็กกี้เด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลา
ซีมเลยนะครับแต่ลงไปแต่ลง
ใส่บักนาวเด้อพี่น้อง
กินปัจจุบันมันก็เป็นอย่างที่ไอ้เป็น
มันเป็นเค็มๆ
เออ
แล้วก็คนเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง
เปรี้ยว
เอา
ไม่หยัง
พริกลาย
บ่แม่นกินรส
สร้างมันเถอะ คนให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ที่ชอบผู้ใดอยากน้ำมนต์ฮิตมาถือถ้วยมาเลี้ยงกัน หมอบักไงโอเคค่ะบาทมากินกันเลย
เอาพี่น้อง
พี่น้องมาเด้อค่ะมากินน้ำกัน แซ่บอะไร ยอดเลย
ลูกมันนอนพอดี
มันน่าหน่อยนวล หนาวพี่น้องจ้ะ ใส่ทั้งถุงเท้าใส่เสื้อผ้าสามโตนั่นน่ะ
ตอนเพิ่นเฮ็ดเขาบ่ได้ถ่ายให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเอาเด้นี่ ยาน้ำลูกเพิ่นแล้วบ่ได้ถ่าย แม่ยาพาราก็มีแต่เจ้ากินยาลัดมัน ก็ยังอากาศหนาวให้เงินเลย
กินยายังคนบ่ได้ไข้
จากแล้วข่อยเบิ่งเจ้าส่ง
แล้วเจ้าก็สร้างว่าแต่ข่อยก็เป็นหน้าตาแบบนี้ เบิ่งพี่น้องสิให้ข่อยกินยาข่อยบ่ได้ไข้แม่
<laughs> ปากแลกว่าตอดอยู่เนาะ
เอาข่อยหนาว
<laughs>
<laughs> ข่อยสิไปต้มน้ำอาบอยู่
เออเอ้ยอาบบ่ได้ดอกบ่ต้องอาบมื้ออื่นยังอาบ
อุ้ยบ่ได้ได้ ไปต้มน้ำอาบอยู่หั่น เอาถ่านที่เตาให้เนี่ย
เฮ็ดอิหยังนี่
ที่อาบน้ำ
เออเดี๋ยว
อ๋อแซ่บพี่น้อง13 องศามื้อนี้ ข้างนอกนี่บอกไว้เลยว่าป๊าดโธ่เย็นก็ดีเลยพี่น้องเย็นคักอยู่ในบ้านนี่ใครเนี่ย ผิวนี่จนว่า ขนาดทาครีมแบบมื้อนี้เบิดมือเลยก็ยังแห้งคือเก่า แซ่บ เด็กเส้นเด็กเส้นเด็กเส้น มาเด้อมากินน้ำกันเด้อค่ะทุกคน FC ที่น่ารักทุกท่าน ถั่วงอกด้วย ไปซื้อเพิ่นกินน่ะร้านอยู่ใกล้ๆนี่แซ่บเลยพี่น้องแซ่บๆเลย แซ่บคือกันแต่ว่าเพิ่นใส่หมูสับให้เฮาแหมมันบ่มักมันมักแบบกระดูกหมูแบบนี้ มักเหี่ยนกระดูก แซ่บคือกันข้าวเปียกอันสอดแจ้งไปนะ ถุงละ35 บาท หากมีแต่หมูสับ อร่อยมากเลย มานาหน่อยก็ยังอาบน้ำได้เดินหนาวๆแบบนี้
จักหน่อยพ่อสิมาเบิ่งกล้องเด้อลงไปตลาดข้าว
ถ้าบ่อาบน้ำแห้งหนาวพี่น้องเลย นอนบ่ได้เลยดอก ห่มผ้าสองสั้นยังสั่นหยิกๆอยู่ขนาดอ้วนเนี่ยนี่เสนอสิพอม ถ้าโควิดอันถ้าระยองบ่มีโควิดน่ะกลับระยองแล้ว สิเมื่อนอนอยู่กระท่อมน้อยพุ่นล่ะ อุ้มเอีย โควิดแพร่ระบาดไปก็บ่ได้บาด อยู่สวนน่ะอยู่บ่ได้เลยเด้อพี่น้อง ลมแห้ง มันไปหดผักตั้งแต่4 โมง หดแล้วแล้วฟ้าออกมาเลย แล้วต้นลูก อยู่ในเทียงหน้านะลมก็ยังขี้ฝุ่นเข้าไปอยู่นะ ไอ้เพชร เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ลงไปเข้าห้องน้ำ
คอยดูกับพี่หรอกคอย
เอ้าหาบอก
มันนั่งผู้เดียว ลุกได้ในได้3 ทุ่มแหละ
อิ่มก็บอกพี่น้อง
เอาไปกินในเบิด
เอาเลย
แซ่บปลาล่ำปลาเหลือ
เสียงเข้าเจ้าดังไฟปิงอยู่ มองนั่นซอยสองน่ะ บอกกันแตกแซวแซวอยู่
อยู่บ้านหลังนั้นแม่นบ่
บ้านนางเก็บน้ำไหม ว้า ในรอบจักปีเนี่ยมันหนาวขนาดนี้เนาะ
โอ้ยมันก็หนาวกูปีเจ้าข่อยบ่เคยอยู่หม่องหนาวจักเทื่อเนาะ
เนาะ ตัวจำได้ว่าตอนน่ะ ตอนปีเฮาพาพ่อลงมาธุระแต่กี้แม่ขี่รถนาๆมาแต่กี้น่ะ หนาวซ้ำกันบ่ คือเบิ่งข่อยพาเจ้าขี่มอไซค์มาวัดสะเยินเนาะแม่เนาะ <laughs> หนาวจนเข้ากระดูก มากินก๋วยเตี๋ยวสาวคนอยากกินก๋วยเตี๋ยวจากวันแบกมาวันสะเยินมัน10กว่าสิเนาะแม่เนาะ เอาเมียอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เอามอไซค์มาบัด ขี่ล่มๆซะแล้วเนาะโอ้ยคือพอ ตอนนั้นอยู่กันได้จักปีครับแม่
4-5 ปี
4-5 ปีเนาะ โอ้ยทนทุกข์ทนยากดีเนี่ยบ่ไปกับสาวมนต์นี่แม่เนาะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมา จนมันเกินความผูกพันแล้วมัน สายสัมพันธ์
ซุมื้อนี้อยู่กันคือพี่คือน้อง คือพ่อคือแม่เนี่ยเนาะ บ่ได้อยู่แบบผู้บ่าวผู้สาวเด้อ มันโดนแล้วนะ พอขี้มูกกะเหีย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเลยพี่น้องจ้าเผ็ดเผ็ดแห้งพอแม่กินหนาค่ะสวัสดีค่ะ